วันนี้ก็จะมารักษาผู้ป่วยนะครับ ตอนนี้ลองซักประวัติดูถามคุณลุงก่อนวันนี้เป็นไงมา
ปวดหัวไหล่ช่วงเนี้ยนี่ปวดมากเลยเนี่ยเวลาตรงนี้เนี่ยที่บีบ
ปวดหัวไหล่ บริเวณไหนครับ เอาบริเวณตรงนี้นะบริเวณหัวไหล่อันนี้คนไข้ก็บอก เป็นเวลาไหนครับเป็นมานานยังตอนนี้
นานแล้วนานแล้ว
กี่วันละจุดนี้ที่เป็น
ต่อเนื่องจากคราวที่แล้วเลย
ก็ประมาณเท่าไหร่ เดือน ถึงไหม
เออเออถึง
ประมาณ1 เดือนเนาะนะครับแล้วล่าสุดเนี่ยรู้สึกยังไงอาการที่
เวลาเอี้ยวผิดจังหวะปั๊บมันจะปี๊บเลย
เช่นท่าไหนเช่นท่าไหนที่เอี้ยว เช่นทำอะไรถึงเจ็บขึ้นมา เช่นอุ้มหลานหรือต้องบิด
มัน ไม่ เราเอื้อมไปผิดจังหวะเอื้อมไปอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันไม่ได้จุดของมันปั๊บมันจะ
อ๋อเป็นบางครั้งบางจังหวะนะ
บางครั้งบางจังหวะ
แล้วนอนปวดไหม
นอนแต่พลิกไม่ได้จังหวะมันก็มีอาการเหมือนกัน
ถ้านอนพลิกไม่ได้จังหวะก็ปวดแป๊บเดียว
อ่าอ่า
ปวดแป๊บใช่ไหมไม่ได้ปวดนานๆเป็นจัง
แป๊บไม่ได้ปวดนานปวดแป๊บแล้วเราขยับเข้าที่ปั๊บก็โอเค
พอเข้าที่ก็หายไปนะครับ
อ่าโอเค
อันนี้ก็เดี๋ยวอาจารย์ก็จะตรวจนะครับว่าอาการของคนไข้อยู่ตรงไหนนะครับเพราะอาการลักษณะนี้ก็เหมือนมีการอักเสบอยู่ที่กล้ามเนื้อหรือเอ็นเนี่ยเราก็จะต้องมาตรวจดูมัดไหนว่าเป็นปัญหานะเพราะว่ามันยังมีการ อักเสบอยู่นะ ของคุณลุงก็เคยมารักษากับเราทิ้งแล้ว
ไม่ทีละสามทีละ
นะก็ สอง เนาะ ครั้งแรกแล้วก็ครั้งที่สามและสอง
สามนี่แหละครั้งนี้ครั้งที่สาม
ครั้งนี้ครั้งที่3เนาะแต่ตอนนี้ก็ห่างกันก็ดีขึ้นเยอะแต่ตอนนี้เราจะมาตรวจดูใหม่ ลองยกแขนให้หมอดูนะยกนี้ปวดไหม
ไม่ปวด
ไม่ปวดนะยกได้สุดนะเห็นไหมยกได้สุดเลย โอเค กางออกกางออก นะยก
เนี่ย
ดูกลางนะครับ
นี่อืดเดี๋ยวเราไม่เอาแล้วเนี่ย
เห็นไหม นะโอ้โหเห็นไหม
อืดถึงแล้ว
ลองนั่งลองนั่งโอเคเดี๋ยวคลาย
โอ้ย
เห็นไหมเนี่ยคนไข้ยกเองลองดูนะฮะ เห็นไหมมีจังหวะเพราะฉะนั้นปล่อยคลายก่อนเดี๋ยวนะฮะ
แล้วมาขายไม่ได้ เขาเจ็บจริงเมื่อกี้นี้
เห็นไหมมันจะรู้เลยเดี๋ยวเราจะรู้เดี๋ยวจะรู้ว่าท่าไหนเลย
โดนที่ท่าไหนวะ เออ
อาจารย์จะเช็คทีละท่านะคนไข้ complain ได้เลยเมื่อกี้ ยกตรงๆใหม่ ยกตรงๆช้าๆครับ ที่สุดเลยสองข้างพร้อมกันดิโอเคไม่ติดไม่อะไรปวดไหม ปล่อยลงช้าๆปล่อยลงช้าๆปวดบอกนะ ไม่ปวดนะฮะ
วันลงมีแหง
ปล่อยลงมีแฮงเห็นไหมยกขึ้นในท่า flexion นะไม่ปวดนะครับตอน flexion เนี่ยก็ตัวอะไรทำงานก็คือ anterior deltoid ตรงนี้ทำงาน ตอนนี้ กางแขนนะครับในท่า abduction
เดี๋ยวกางเอง
กางเองกางเอง
จับเดี๋ยวแรงเดี๋ยวมันอืด
ใบมือแบมือแบมือแบมือ เรายกขึ้นสองข้างพร้อมกันนี่
สองข้างเลยค่ะสองข้าง
สองข้างเลยสองข้างเลยถ้ารู้นะ
เดี๋ยวมีอาการนะตรงเนี้ย
โอเคอันนี้เขาเรียกหมุน
เนี่ยพอหมุนนี่ปั๊บเนี่ย
ตรงไหนตรงไหนชี้ตรงนี้ ตรงด้านบนด้านล่างด้านหน้า
ตรงนี้เนี่ยสอง
ข้างหลังสองข้างหน้ากับหลัง รู้สึกอะไรครับตอนนี้ที่ขนาดยกตรงนี้รู้สึกอะไร
เดี๋ยวเราบิดมือปั๊บเนี่ยมันจะ
ต้องบิดใช่ไหม
บิดแล้วมันจะปวด
พอบิดแล้วปวดถ้าอยู่เฉยๆถ้าคว่ำมือ
ไม่มีปัญหา
ไม่ปวดคว่ำมือไม่ปวดหงายมือ external rotation ปวดไหม
เนี่ยปวดอ่ะ
ปวดตรงไหน โอเค เห็นไหม external rotation แล้วปวดคืออะไร เวลาคนไข้ทำงี้แล้วปวดคืออะไรเราต้องวิเคราะห์ นะฮะ ตอนนี้ปวดไหม
มันจับไม่ได้มันต้องจับ
จับเองทำเองอันนี้ให้
ถ้าหมุนอย่างเงี้ยโอเคแต่หมุนเนี่ยมันจะ
active แต่ถ้าหมุนมากไปจะหมุนอีกได้ไหม
ปวดอ่ะ
แล้วทำท่านี้ดูทำท่านี้ดูนะ แบะหมุนออก ออกติดออกติดอย่างนี้ ปวดไหมไม่ปวด
มันไม่เกี่ยวกับตัวนี้
ลองดู ปวดไหม
ปวด
เห็นไหม
ปวดเนี่ยตอนนี้ปวด
ไม่เกี่ยวได้ยังไง
ไม่ตอนนี้มันไม่ปวดไง
ก็แค่องศาไม่ได้นี่ติดองศาไม่ได้นี่ไง
พอตรงนี้มาปั๊บ
แป๊บตรงนี้
มันจะ ดันขึ้นถึงตัวที่มันเจ็บอยู่
ทีนี้หมุนเข้าในที่หมุนอย่างนี้
อ่ะ
หมุนปวดไหม อาจารย์เพิ่มแรงเข้าไปปวดเลย
ปวด
external rotation หมุนออก
ปวดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้มันคลาย
เห็นไหม แสดงมีปัญหาตัวที่ทำหน้าที่ในการหมุน นะเห็นไหมคนไข้ ขณะที่ internal rotation กับ external rotation เนี่ยคนไข้จะปวด ถ้าเรามองวิเคราะห์ว่าอะไรเป็นตัวทำงาน external rotation ก็คือ infraspinatus กับ teres minor ส่วนถ้า internal rotation คือ subscapularis นะอันนี้ก็เป็นตัวบ่งบอกแล้ว เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง นะทีนี้อาจารย์จะตรวจในท่า คนไข้ไม่ต้องออกแรงนะ เดี๋ยวหมอยกเองนะ ถ้าปวดบอกนะ อันนี้ passive ก็คือตัวคนไข้ไม่ต้องออกแรงนะฮะอาจารย์จะยกโดยที่กล้ามเนื้อไม่ทำงาน กล้ามเนื้อไม่ได้ออกแรงนะ ปวดไหมครับ ไม่ปวดนะครับ นะฮะโอเค เดี๋ยวอาจารย์จะทำ external rotation นะครับไม่ต้องเกร็งนะครับ ปวดบอกนะครับ ปวดไหมครับ ปวดไหมครับ มีนะฮะ ช่วงสุดท้ายจะมีปวด นะฮะ อาจจะมีการขณะที่บิดออกเนี่ย ปวดตรงไหนครับเมื่อกี้นี้ ด้านหน้าด้านหลัง ทะลุกันเลยเหรอ ด้านหน้าปวดไหมเวลาหมุนออก เนี่ยปวดไหม ปวดไหม
มันจะติดอยู่สอง
โอ้ ขณะที่หมุนออกในท่า passive เนี่ยก็เป็นการยืด นะ เป็นการยืดนะจอยแคปซูลหรือข้อต่อหรือเอ็นข้างใน นะครับ แล้วก็เป็นการยืดกล้ามเนื้อที่อยู่ด้านหน้าแต่ไม่เท่าไหร่
ปวดไหม
แต่เท่าที่ดูแล้วเหมือนข้ออันนี้ลึกนะฮะ อันนั้นจะมีการลึกตัวอยู่ นะครับ ส่วน internal rotation นะครับ อาจารย์จะจับหมุนข้างใน ปวดไหม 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 ไม่ปวด เห็นไหม internal ขณะที่เราหมุนข้างในนี่ไม่ปวด
เนี่ยจะปวดข้างนอกปวดหมุนเมื่อกี้นี่
เดี๋ยว
ปวด
ทำอย่างนี้ปวดถูกไหม
องศาองศา
อาจารย์หมุนออกอย่างนี้ปวด
ปวด
ปวดนะ โอเคแป๊บเลย ถ้าผมหมุนอย่างนี้ หมุนใน
นี่ก็รู้สึกเหมือนกันรู้สึกที่เก่า
อันไหนเยอะกว่าที่เก่า
ที่เดิม กลับไปที่เยอะกว่าแต่มาตอนนี้น้อยหน่อย
อันนี้น้อยกว่า เห็นไหมอันนี้ได้สุด
แต่เมื่อกี้นี้ตั้งไงนะเข้ามาข้างในเมื่อกี้มันไม่รู้สึก
เข้ามาข้างในทำไม
เนี่ยตรงนี้มันไม่รู้สึก
ไม่รู้สึก โอเค คือมันจะหมุนอยู่ท่านี้ ตรงนี้ปวด
นี่
เนี่ยจับหักแขนยอมแพ้เลยนะ ตำรวจใช่ไหม ตำรวจปุ๊บจับเห็นไหม
ยอมแพ้
ยอมแพ้ โอ้ทันทีเลยนะครับ อันนี้อีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวลองเทสพลังดูอายกครับ เก่งสู้กันนะ สู้สู้หมอ สู้สู้สู้ ปวดบอก อันนี้เป็นการออกแรงต้านของ anterior deltoid นะแสดงว่าไม่ใช่ anterior deltoid แล้ว นะครับ ตัวกางแขน ที่กางแขนออกมาดันสู้กันดันหมอมาสู้ปวดไหม ปวดไหมอันนี้ middle deltoid เห็นไหมไม่ปวด ตอนนี้ supraspinatus เก่งไว้นะเก่งไว้ตรงนี้นะอย่าให้หมอกดลงนะ สู้กัน
มีอาการ
ยังมีอาการด้วยแสดงว่าอาจจะเป็น supraspinatus ถูกไหมเพราะ supra จะกางที่60ขึ้นองศาขึ้นไปแล้วพออาจารย์ออกแรงต้านปั๊บ มีการเจ็บอยู่ใหม่นะสู้ไหม มีไหมเนี่ย weak ลงแต่กดไม่ค่อยมีแรง อันนี้เป็นกล้ามเนื้อลึกๆที่อยู่ในนี้
มีแต่ มีไม่มาก
มีมั่งหนึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่ลึกๆที่อยู่ในร่องนี้ ที่มันสอดออกมาที่นี่มาทำหน้าที่กลางแขนสอดตรงนี้นะแต่กล้ามเนื้อบ่าบังอยู่ นะมีบ้าง นะครับเดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง ลองหมุนเข้าหมุนเข้าอย่างนี้นะสู้กันหมุนเข้าสู้กันสู้กันสู้กัน ปวดไหมไม่ปวดพลังดี ตัว subscapularis หมุนออกนะหมุนออกหมุนออกขึ้นอย่างนี้ขึ้นสู้กัน สู้ infra ก็ไม่เป็นไรเห็นไหม เห็นไหมพอเราตรวจเช็คดูเอ๊ะกล้ามเนื้อก็ไม่มีชัดเจนแต่ที่ชัดที่อาจารย์เห็นชัดก็คือ supraspinatus ที่มีการเจ็บนิดนึงและอ่อนแรง แต่ที่อาจารย์ passive หรือหมุนขึ้นไปเนี่ย คุณลุงจะเจ็บนะฮะน่าจะมีการยืดตอนที่หมุนนะมีการยืดเส้นเอ็นที่อยู่ข้างใน ในข้อ นะตัวกล้ามเนื้อก็โอเค เดี๋ยวเราจะคลำหารอยโรค นะวิธีการคลำหารอยโรคก็อาจจะต้องคลำตำแหน่งต่างๆตำแหน่งด้านหน้านี้ก็จะเป็นใบ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ็นของ biceps เจ็บไหม เจ็บไหม นี่สะดุ้งเลย ทีนี้ตรงนี้เป็นเอ็นของ biceps นะกดแล้วสะดุ้งเลยนี้ biceps เนี่ยทำหน้าที่ในการงอถูกไหม นะทำหน้าที่ลองงอสู้กัน งอสู้กันเจ็บไหม เจ็บไหม
ส่วนมากมันจะเป็นจุด
เดี๋ยวตรงนั้นจุดตรงนั้นก็มีนะฮะ ไม่เจ็บใช่ไหมโอเคโอเคเดี๋ยวยืดดู biceps จะยืดในท่านี้ เจ็บไหม เจ็บไหมโอเคมีนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นปัญหาหลัก ไม่ใช่ปัญหาหลัก
หลักอยู่ช่วงหลังตัวนี้ที่ตรงเนี้ย
ตัวหลักตัวนี้ นี้ลองควายดู กดดูตัวนี้จะคลำดูนะครับ จะคลำดูตำแหน่งตอนนี้คลำ deltoid นะฮะ รอบๆหัวข้อไหล่เจ็บไหม เจ็บไหม ไม่เจ็บนะฮะเจ็บไหม
อยู่ลึก
เดี๋ยวนะ
ๆอยู่ลึกผมสังเกตว่า
นี่เจ็บไหม ไม่เจ็บเท่าไหร่นะยังไม่ถึงตอนนี้เราก็จะมาคลำกลุ่มของ infraspinatus ตรงนี้ นะฮะ เจ็บไหม เจ็บไหม เจ็บไหม
นิดนิดแล้วก็
กล้ามเนื้อไม่ชัดเจน
ไม่ชัดเจน
ต้องอยู่ในข้อเลยลึก เห็นไหมพอเราคลำกล้ามเนื้อตรวจดูไม่ค่อยชัดเจน
ถ้าเจอมันจะปี๊บเลยล่ะ
ฮะมันอยู่ข้างในแต่ถ้าที่หมอนี่อาจารย์ตรวจให้เห็นก่อนว่ากล้ามเนื้อรอบเนี่ย ไม่ได้เจ็บมากมาย อยู่ข้างนอกเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะตรวจเข้าไปในข้อเลย ซึ่งถึงกล้ามเนื้อนี้มันหุ้มอยู่แสดงว่ามีปัญหาเอ็นที่อยู่ในข้อละ เอ็นที่อยู่ในหัวข้อเลยพอผมบิดเข้าไปเนี่ยมันจะ ปวดขึ้นมาเลยลึกๆนะ อ่ะนอนหงายครับ ต้องหารอยโรคคนไข้โอเค นี่ยกนี้ passive ในท่านี้ก็โอเคไม่เป็นไร นะครับ ดูนะครับดูในท่า internal rotation นะฮะตรงนี้ พอหมุนเข้ามาอันนี้เป็นการหมุนเข้าใน ตึงไหม ตึงแล้วใช่ไหมมีตึงข้างในแล้วใช่ไหม นี่ พอหมุนเข้ามา
เพกเหรอคะอาจารย์
ไม่ใช่เพชรไม่ใช่ เจ็บไหม เป็นตัว N ที่ยึดแคปซูลอยู่ข้างในนี่ อยู่
มันเจ็บข้างหลังตรงนี้
ค่าจากข้างหลังด้วย
แต่ด้านนี้ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรอ่ะเจ็บทะลุข้างหลังอ่ะลองไง
เออ เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย
ปึ๊บเลย โอเค กล้ามเนื้อกดไม่เจออะไร เนี่ยเห็นไหม
ดูข้างใน
นี่ลึกอันนี้ตัวที่เกาะมาจาก เห็นไหม ตรงนี้นะ โอเคนะเดี๋ยวนิดนึงนิดนึงนิดนึง
เจ็บตรงนี้
เจ็บตรงนี้เลยครับ
เออ เออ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 หน่อย
นี่หัวเอ็นเลยอันนี้กดเข้าไปที่หัวกระดูกนะฮะ นี่ลึกนะฮะ
เจ็บ
นี่ตรงนี้
ผมอาจจะเจ็บอยู่ตรงนี้
โอเค
มันอาจจะอยู่ตรงนี้ เพราะมันแป๊บๆอยู่ตรงนี้
ใช่เดี๋ยวนะ นี่อาจารย์ก็จะกดเข้าไปตรงนี้ก็จะเป็น มีกล้ามเนื้อเกร็งตัวอยู่ตรงนี้ลึกๆซึ่งเป็นกล้ามเนื้อของ teres เหมือน teres minor นะฮะตรงนี้ นี่นะ
เออ
นี่เกร็งเป็นลูกเลย อาจารย์ตรวจมาก็จะเจอกล้ามเนื้อของ teres minor ที่สอดมาตรงนี้ นะ ซึ่งเกร็งตัวอยู่แล้วก็กดแล้วเจ็บด้วย เห็นไหม เห็นไหม เดี๋ยวลองแก้เส้นนี้ดูแล้วลองเช็คดูอีกครั้งหนึ่ง นะเพราะเส้นนี้ถูกเวลาหมุนจะไม่ใช่เจ็บ
ผมว่าจะเจอเส้นนี้แหละ
ครับ
ผมหวังจะไม่เจอ
มันจะยืดนะยืดในท่านี้เส้นก็จะตึง
หาเจอ
โอเค ลองขยับดูใหม่ ที่ว่าแป๊ะปึ๊บจังหวะไหนลองหาดู
ไปจังหวัดไหน
หาจังหวะไม่เจอ มีไหม แอบด้านหลังอยู่ โอ้อยู่นั่น
สบาย
ไม่สบายอยู่หัวข้อ อยู่ลึกๆเดี๋ยวอีกทีหนึ่งเดี๋ยวหมุนดูอีกทีนึง เจอไหม ยังไงครับ
แค่นี้เอง
ตัวนี้ตึง
เนี่ยมันตัวหัวไหล่ เนี่ย
โอเคครับ มันความรู้สึกตรงนี้แต่บางทีมันอาจจะไม่ใช่เราต้องเช็คดูทั้งหมด นี่จะดู เดลตอย เสร็จ นะ เห็นไหม ที่เรารู้สึกตรงนี้แต่เวลากดหาไม่เจอ
อืม
นะบางทีมันไม่ใช่
มันอยู่ข้างในอ่ะ
มันอยู่ข้างในข้อ
ผมว่า ผมบอกมันอยู่ข้างในข้อมากกว่า
นี่ดูดิ มันอยู่ในข้อเลยเพราะกล้ามเนื้อพวกนี้อยู่ข้างนอก แต่เมื่อกี้คลายเส้นอยู่เส้นหนึ่งแล้ว เส้นใต้รักแร้ที่สอดมาจากด้านหลัง เดี๋ยวอาจารย์ขอเช็คอีกทีหนึ่งลองเช็คดู ปล่อยนะไม่ต้องเกร็งนะ เช็คอีกทีหนึ่งปกติจะเจ็บท่านี้ เจ็บไหม เห็นไหมไม่เจ็บแล้ว เห็นไหมเมื่อกี้ทำตรงนี้แป๊บเลยใช่ไหม เห็นไหม อันนี้เจ็บไหม แป๊บหนึ่งโอเคด้านหลัง มันอยู่ด้านหน้านี่ นี่ไม่ใช่ นี่เห็นยังนะ นี่หัวนี่หัวมันอยู่ในหัวในนี่มันเกาะที่หัวเลยนี่ หัวกระดูกฮิวเมรัส มานี่ มานี่ อันนี้เดี๋ยว หัวกระดูกเลยฮะ เป็นเอ็นที่ เอ็นของ เห็นไหม
อืม
ลึกมาก มีอยู่เส้นนิดเดียว
อ่าพอก่อน
พอก่อนพอก่อน
หายใจก่อน
หายใจก่อนหายใจก่อน
หายใจลึกๆค่ะ
เห็นไหม
หมอ
ลองขยับดูไหมหาจุดไหมดูสิใช่ไหมใช่แต่ตัวเมื่อกี้ใช่แต่ยังมีลำอยู่นิดนึงเดี๋ยวต้องใช้เครื่องเข้าไปช่วย
หายใจลึกๆค่ะแล้วก็ปล่อย
อืม อยู่ตรงนี้
ไปเลยใช่ไหมพอบิดออกเนี่ย
เออ
นะ
นี่มันอยู่ตรงข้างในช่วง
ไม่ความรู้สึกมันอยู่ตรงนี้ความรู้สึกมันอยู่ในนี้อ่ะเธอมาเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในข้อ
ลึกๆอ่ะเออ
นะเอาปล่อยตามสบายไม่ต้องเกร็ง อันนี้ที่ตึงไหม ไม่เป็นไรนะโอเค นี่เราจะต้องไปเช็คในข้อแล้ว เจ็บไหม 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 โอเคไม่ต้องเกร็งไม่ต้องเกร็ง ตอนนี้หมุนเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
เจ็บไหม
มีนิดนิดอยู่หมุนเมื่อกี้เนี่ยอยู่ข้างใน
หมุนเข้างี้เจ็บไหม โอเคนะแป๊บนึง
เอ๊ะอืม
เออ เออเลยเออเลย
เยอะเลยนะ
การคลายก็เป็นการคลายเลยนะปล่อยปล่อย มา internal rotation
เออ
เดี๋ยว
ตรงนี้เป็นจุดตายซะจ้ะ
จุดตายไม่ใช่จุดตายเอ็นเลยแหละ
หมดเลยแรงเรียบร้อยเลยล่ะ
เนี่ยเอ็นอักเสบอยู่ตรงนี้ เอ็น bicep
มันปาด
ลุกขึ้นมาลองยกมา ยกบิดดู หาดูสิ มีไหม หายไปไหน <laughs> พอเราแก้ไปแล้วก็จะเริ่มเบาเห็นไหม เห็นไหม ตอนนี้หาไม่ค่อยเจอแล้ว หาใหญ่หาใหญ่ <laughs> หาเลย หาเลย มีนิดนึง ใช่ไหม แต่น้อยลงใช่ไหมครับน้อยลงกว่าทีแรกเห็นไหม แล้วหมุนได้สุดเลย อ๋อเจอ
ข้างนี้ไม่เป็นไรวะข้างนี้มันตึงๆ
ท่าไหน ขัดหน่อย
เออ
แต่มันน้อยกว่าเมื่อกี้เลยถูกไหมเมื่อกี้ยังมีหมุนอย่างนี้ไม่ได้เยอะหรอกถูกไหมเลย
อ่า พอแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมพอแล้ว เดี๋ยว
คนไม่ทน นวดไม่ได้ นวดไม่ได้ เพราะว่า หมอแต่ละคนนี่ มือหนักๆทั้งนั้นนะ
ไม่ต้องมือหนักหรอกขอให้ถูกจุด นะใช่ไหม
อ่า
ถ้าถูกจุดมันการมัน เจอ โดนไหม
เออ
ใช่ไหม ให้มือเดียวนะ ปรากฏว่าเจอที่ ไตรเซปจุดเกาะต้นของไตรเซปนะที่เกาะกับกระดูกนะครับตัวนี้ ที่ทำให้เวลานั้นบิดขา อาจารย์ต้องยืด แล้วกดตรงนี้ อาจจะมี trigger มีเส้น trigger point อยู่
อืม
เห็นไหมพอโดนแล้วยวบเลย นะ นะ ซาลง เครื่องลงรถไอซี เห็นไหม นิดหนึ่ง จุดเกาะเขาจับไว้จับไว้ จับไหลเลยโอเค นะ ไตรเสพมาเกาะตรงนี้
อ๋อ
เห็นไหม เห็นไหม ลองเทสใหม่
หายใจก่อน
หายใจก่อนนะหายใจก่อน
หายแล้ว เมื่อกี้มันเป็นตรงนี้แหละ
อันนี้เป็นไง
ไตรเซป
นะเป็น origin ของ triceps
กวาดมือไปข้างหลังได้ไหม
เห็นไหมหมุนได้แล้วหมดแล้ว
แต่หมุนเมื่อกี้มันหมุนตัวนี้ไม่ได้นะหมุนมาตรงนี้มันต้องยืดอยู่ใช่ไหม
ใช่เมื่อกี้หมุนไม่ได้หมุนแล้วปั๊บเลย
ค่ะ
ตรงนี้มันเริ่มปกติแล้วล่ะแต่มีอยู่นิดๆเครื่องๆขึ้นไปหน่อย
เดี๋ยวต้องใช้เครื่องช่วยด้วยแล้วก็แก้
ตรงนั้น
บางครั้งเนี่ยเราต้องวิเคราะห์แป๊บเดียวแค่ นะถ้าเราเข้าใจคนไข้เราเข้าใจกลไกนะมันรักษาไม่ได้ยากไม่ต้องไปทำอะไรมากเลย เห็นไหม
มีหน่อย
มีนิดหนึ่งครับยัง
ข้างใน เนี่ยเวลาเราหมุนเส้นเอ็นไปเนี่ยมันจะมีข้าง
จ้ะ นอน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  ครับ
ในจุดเก่าของมัน
ครับ โอเคครับ โอเคครับ อาจารย์จะยืดเส้น triceps อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่หัว triceps อยู่ตรงนี้ triceps มาเกาะอยู่ตรงนี้นะ นี่ เดินจะหาย นี่ เห็นไหม
เจ็บพอก่อน
นี่เห็นไหม trigger point เลยเห็นไหมตรงเอ็นหัวเอ็น ตัว origin เลย
เออเออเอออ่ะ
นี่ เห็นไหมจุดนี้ triceps เขามาเกาะนี่ งั้นการรู้ทางกายวิภาคเป็นเรื่องสำคัญ นะ
เออเออเออ
นี่อยู่นี่
เออ
เลย
เจ็บจะละ
ใครสกายมาเฮ้ย
กำลังดูให้
นะ
กำลังดูให้
เออเออเอออ่ะพอแล้ว
อ๋อ <laughs> เห็นไหมนี่อยู่ตรงนี้
หมอชนาณัฐ แสงอรุณ
ว่าไงเดี๋ยวคุยเขาหน่อย
เดี๋ยวปิดก่อนนะคะ
ปิดกันเลย
รบกวนอาจารย์ช่วยลงโพสต์คลิปวิดีโอ